สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ คุณได้พลังงาน ห้า ดาบนะ ส่วนเขาเป็น หก ถ้วยนะคะ แต่ว่าขึ้นมากลับหัวนะคะ สำหรับใครที่มีแฟนแล้วเนี่ยเมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นแฟนเก่าก็ได้นะคะ ที่อาจจะกลับเข้ามานะคะในวันนี้เนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาและคุณเนี่ยไม่สามารถจะไปต่อกันได้นะไพ่ห้าดาบนะคะ เหมือนกับคุณถอดใจแล้วนะคะ แต่จักรวาลบอกว่า unlikely นะคะมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ คนคนนี้ยังมีพลังงานของความเป็นคู่นะคะ กับคุณอยู่นะ This could be the one นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของคุณก็ได้ ถ้าเกิดว่าคนเก่ากลับมาง้อเนี่ยก็ให้โอกาสได้นะคะ จักรวาลก็คือเป็น guideline ให้แบบนี้นะ อย่าไปคิดลบกับเขามากนะคะ unlikely เนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันไม่ได้เอ่อเป็นอย่างที่คุณคิดเสมอไปเนาะ ก็ลองให้โอกาสดูนะ ส่วนใครยังโสดนะคะ วันนี้อาจจะได้เจอคนที่ใช่ที่แบบว่าไม่ตรงใจคุณน่ะ แต่ว่าคนคนนี้สามารถที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ แต่คุณอาจจะไม่ค่อยชอบเขาในตอนแรกนะคะ ยังไงลองเปิดใจดูนะ